ทุกคนจะให้ดูที่นอนของบัตดี้นะครับ หนูนอนอะไรลูก ตื่นได้แล้ว คนขี้เกียจนะคะตื่นแต่ไม่ลุกนะคะ ตื่นแต่ไม่ลุกนะคะทุกคนดูดิ มาลงมา ลงมาได้แล้ว <laughs> อะตื่นนะวะพัก ตื่นนะวะอะตื่นนะวะ โอ้ยสวัสดีครับก่อน โอ้ย ครับ ครับ
Nee, dan maar wassen, dan die onderbrood halen, dat tel. En niet door het nog wel de niet achterstevoren.
ดูท่าหนัง
Ook niet achterstevoren. Ik heb ze wel meer allemaal.
Ik moet dat niet zeggen, want ik heb dat al doorgehad.
Nee, hou op daarmee dan. Ik ben dat ze niet controleren. We zijn er onderweg. En die, die wordt dan gebleven.
Mm.
Verkes, gooi me gisteren, en de droom is ook. En dat dat nogal dik is, dat duurt dat wel langer hier dat binnen. Uh, de bacteriën en zo. Ik ook tegen hen. Ik heb het zelfs uh, vorige week in de microgolf. Ik heb dus een plastic schotel overgezet, dat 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 wat
มาดิ
Oh ja, dat dat is niet in de microgolf.
steeds een oorlog. Pak ik in een hoog, in een hoog pannengang. En dan uh, roeren, maar dan moet dat een soort poeder, poederachtig gedoe worden, zeker als, uh, als je dat laat uh, drogen.
Ja.
Dat in en nog poeder. En als hij niet gedronken heeft, weet het het net, is dat het eruit. En dan het speeksel is dat
อร่อยไหม
dat hij
ทำไมทำไหนกัน <laughs>
Het houdt niet op, hè. En daar vandaag deze weer.
อืมก็ต้องก็ต้องต้องก็ต้องก็ต้องนี่
Ik heb nooit eens geen, nooit eens iets dat dat zegt van, allee go, vandaag is het is geen tegenslag geweest. En dat den uil ben ik dan deze morgen van kijken. Lichtpakken opgedaan en die, die nemen dan mee naar binnen.
เจสวัสดีครับบัดดี้มาเจอเพื่อนนะครับวันนี้มาหาเพื่อนบัดดี้บัดดี้ไปไหนนะนะ โหลมานี่มามานี่มาหาน้องมาหาน้องดิ
ไอ้อ้วนไอ้อ้วน เอาได้ของเล่นแล้ว
อ้วนมากเลย ไอ้น้องเลย
สิงโตมานี่ โต โตมานี่
เออ สิงโตอย่าทำน้องนะ วิ่งวิ่งวิ่งเออ บัดดี้เที่ยวทะเลนะครับทุกคนวิ่งวิ่งลูกวิ่ง อันนี้อะไร ยิงกระต่ายอีกแล้วครับ ยิงกระต่ายเข้าไปครับ วิ่งวิ่งวิ่ง สนุกไหมครับ บัดดี้มาเที่ยวทะเลนะครับทุกคน ไป ไปไหน ไม่ไป ไม่ทำเขานะ ไม่ทำเขานะ ไม่ทำเขาละไม่นั่งตรงนั้นนะ ไปไปเที่ยว ไปวิ่งไปทางโน้น งั้นกลับกลับทางนี้ ไปกลับ นู่นนู่นไปหาหลงไปหาสิงโต
ตรงนี้ไปกัดกับ สิงโต เออเขาได้ตัวใหม่มาเลี้ยงแล้ว ไม่เอาแล้วตัวนั้นน่ะ อันนั้นพูดยากไม่เอาแล้ว
จุ๊บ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 ก่อน เออไม่รักแล้วไม่รักแล้วรักสิงโตดีกว่านะ รักสิงโตดีกว่า
ไอ้เอ็มมานันชัยนะผมเห็นอ่ะไอ้สูงขวดหนึ่งบ่อลงน้ำหลังขึ้นจากน้ำมาสปอนเซอร์ขวดหนึ่ง
อี คนที่อิจฉาคนที่อิจฉาโอ้ เห็นไหมเออสิงโตรักสิงโตแล้วรักสิงโตแล้ว รักสิงโตแล้ว จูจุ๊บก่อน แน่ <laughs> เนี่ยสิงโตรำคาญละ มามา มามามา โอเคทุกคนฝากคลิปแค่นี้ก่อนนะครับบัดดี้มา bye bye ก่อน bye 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 ก่อนสิงโตไปแล้วเนี่ย bye bye ก่อนบัดดี้ bye bye ก่อนสิงโตก็ bye bye ตุงตุ้งตุ้งโดโดโด bye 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 ค่ะ bye bye ทุกคนก่อน bye bye ทุกคน น้องเป็นหมาจรนะแต่น้องน่ารักมากเลยทุกคนเนี่ย เป็นหมาจรที่หาดนะครับ อันนั้นก็จรนะครับอันนั้นก็มาจรนะครับบ๊ายบายทุกคนก่อนบ๊ายบายทุกคนก่อนไปแล้ว บ๊ายบายครับบ๊ายบายโอ้โห บ๊ายบายครับ อ่ะอ่ะอ่ะ โอเคครับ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  อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวอ้าวอ้าว ไปแล้วครับ